เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องพระเกศาทรงใหม่ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสี่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงโพสต์เฟซบุ๊กส่วนพระองค์เกี่ยวกับทรงพระเกศาใหม่ ทรงระบุว่า ทรงตัดพระเกศาด้วยความชอบส่วนพระองค์ก่อนจะโอนย้ายเข้ามาในหน่วยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ โดยปกติทรงมีพระเกศาธรรมชาติหยิกและฟู ทำให้ต้องทรงยืดพระเกศาและไดพระเกศามาตั้งแต่พระชันษา สิบสอง ปี ส่วนเรื่องพระเกศาสั้นมาก เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงเผยว่า ทรงตัดเผื่อช่วงนี้เป็นช่วงฝึกหลักสูตรทักษะทางทหารเพิ่มเติม เพื่อความสะดวกเลยตัดเผื่อ เพราะพระเกศาหนาและยาวเร็วมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ